โอเคนะฮะ
ไปเลย ไปเลย
ปาดกันเลยนะครับ
หวานหวานปัดให้ดูน้ำเต็มๆนะครับ
โอ้เนี่ยฮะ
โอ้โหสวยๆครับ
แต่สวยเลยครับก้อนใหญ่มากฮะ
เล็มขี้ก่อนเนาะ เลย
ทีนะทุกมาออกทาง
ตัดเกสรกันนะ
น้ำเหนียวมากฮะ
นี่เกสรล้วนๆเลยไหมครับน้อง
อันนี้เกสรล้วนๆเลยครับพี่
ก้อนบัลเริ่มเลยนะเกสรเอามาฝากพี่ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวพี่จะใส่กระสอบไว้ เกสร โอเคเอามา
ฮะ
อันนี้นะพี่
สุดถุงพอดีฮะ ล้นถุงไปนู่นเนี่ยครับ ใหญ่มากฮะ
หวานเอาใส่ถังหมดเลยนะน้ำหวาน เดี๋ยวนี้ลงไว้ด้วย
โอ้น้ำเหนียวมากฮะ
ไปรับแล้ว ไปเอาครบ
โอ้โหทุ่มหมดเลยนะล็อกเอาน้ำออกให้ก่อน ทุ่มเลยนะ เอาวางไว้ตรงใบไม้ ครบหมดต้องหวานสู้ไหมครับ
สู้ฮะ
มีเลยครับ
โอ้โหดูนะฮะ ช่ำๆเลยครับ
หมดยังครับน้องหวานได้กี่ก้อนนะ ช่วยน้องหวานกันครับ
นี่นะฮะอีกก้อนหนึ่งฮะ
เต็มถังครับ
เต็มถังพอดีเลยครับ โอ้โหสุดยอดฮะ
มา